ในวันที่ 27 มิถุนายน 1950 เพียงช่วงแรกหลังจากที่เกาหลีเหนือเปิดฉากบุกเกาหลีใต้ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UN Security Council ได้ออกมติสำคัญที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามเกาหลี และนำไปสู่การแทรกแซงทางทหารจากนานาชาติ มติสำคัญของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ในการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงในวันที่ 27 มิถุนายน 1950 ได้มีการผ่านมติที่สำคัญดังนี้ มติได้ประณามการกระทำของเกาหลีเหนืออย่างชัดเจน โดยระบุว่าเป็นการละเมิดสันติภาพ และการรุกรานต่อสาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้ และเรียกร้องให้เกาหลีเหนือยุติการสู้รบ และถอนกำลังฐานทั้งหมดกลับไปยังเส้นขนานที่ 38 ทันที โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้เรียกร้องให้ประเทศสมาชิกของสหประชาชาติ ให้ความช่วยเหลือแก่สาธารณรัฐเกาหลีเท่าที่จำเป็น เพื่อขับไล่การรุกรานและฟื้นฟูสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาค มตินี้เป็นการให้ความชอบธรรมทางกฎหมายระหว่างประเทศสำหรับการจัดตั้งกองกำลังสหประชาชาติ หรือ UNC ซึ่งนำโดยสหรัฐอเมริกา โดยมีประเทศสมาชิกของสหประชาชาติกว่า 16 ประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราด้วย โดยส่งกำลังทหารเข้าร่วมรบ เพื่อสนับสนุนเกาหลีใต้ และอีกหลายประเทศที่หยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม เช่นด้านอาหารและการแพทย์เป็นต้น การเข้าแทรกแซงของกองกำลังสหประชาชาติทำให้สงครามเกาหลี ยกระดับขึ้นจากความขัดแย้งภายในคาบสมุทรกลายเป็นสงครามตัวแทนหรือ Proxy War โดยมีสหภาพโซเวียต และจีนหนุนหลังเกาหลีเหนือ สงครามเกาหลีเป็นการทดสอบครั้งสำคัญขององค์การสหประชาชาติที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น ว่าจะสามารถรักษาบทบาทในการดำรงรักษาสันติภาพ และความมั่นคงระหว่างประเทศได้ไหม แม้ผลลัพธ์ของสงครามจะยังคงแบ่งแยกเกาหลีออกเป็นสองส่วน แต่การตอบสนองของสหประชาชาติ ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการรักษากฎหมายระหว่างประเทศ